สวัสดีค่ะ นี่ไงรูปที่รักของฉัน สมัยที่ยังไม่ตายเนี่ย รัศมีเป็นคนถ่ายให้เนี่ย มาเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะคะเนี่ย ตรงนี้นะคะ ที่เชียงรายตรงโรงแรมตรง ที่ติดกับแม่น้ำริมกก ตรงนี้นะคะ โรงแรมเนี่ย คือดิฉันกับสามีเคยมาตรงนี้ ก็ทุกวันนี้เขาเสียชีวิตไปแล้ว แต่รัศมีเวลาไปไหนมาไหนก็จะเอารูปสามีติดกระเป๋าไปด้วยทุกที่เลย แล้วก็สามีคนเนี้ยเขาจะปกป้อง ก็คือวิญญาณของเขาจะปกป้องรัศมีไม่ให้รัศมีอันตราย รัศมีไปไหนไม่เคยกลัวผี เพราะว่ารัศมีมีสามีคอยช่วยเหลือ ก็คือรูปนี้แหละค่ะ รัศมีก็จะพกรูปสามีไปด้วย ก็เปรียบเสมือนว่าสามีไปกับเราทุกที่ เขาแค่เป็นรูป เราก็ไม่ต้องกลัวผีละ